บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจนกเหนียวปัญหา ถ้ามีวันใดที่นวลหายไปไกลตาโอ้ยในโอราที่ดังเหมือนว่าถูกลมด้วยไฟ ถ้าน้องกระจูกระจี มาเป็นกระพีบันได ที่แทบจะเหาะจะเหินเหมือนเดินแผ่นดินไม่ได้ ถ้าน้องทำโกรธทำขึง บึ้งตึงกับพี่วันใด พี่แทบกระโดดกองไฟให้มันตายไปและน้องอยากบ้านเรือนมอซอถ้ามีน้องรออุรา จะเหมือนหนึ่งว่าวิมานล้ำค่านั้นเชีย ถ้ามีงามงอนรวมเนินไว้นอนกลมเกลียวรักเดียวใจเดียวไม่เลี้ยวเลี้ยวในระดิ่งใดอีกเลยแม่คุณแม่คุณแม่คุณ แม่คุณแล้วอุ่นสามเชยอย่างอนอย่างอนไปเลย ไม่เคยรักใครดีว่า แม่คุณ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 เนื้ออุ่นสามเชยอย่างอนและอย่างอนไปเลยไม่เคยรักใครดีว่าบ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวอะเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจน้องเหนียวปัญหาถ้ามีวันใดที่นวลให้ไปไกลตาโอ้ยในอุราพี่ดังเหมือนว่าถูกลงด้วยไฟถ้าน้องกระจุกกระจิบนะมาเป็นแฟนพี่วันใดที่แทบจะเหาะจะเหินมันเดินแผ่นดินไม่ได้ถ้าน้องทำกดทำขึงอะเมื่อเดินกับพี่วันใดที่แทบจะโดดกองไฟให้มันตายไปเลยน้องอย่าเอ้าบ้านเรือนมอซอถ้ามีน้องครออุราจะเหมือนหนึ่งว่าพี่มารับขานั้นเชียวถ้ามีงามงอดมนั้นไว้นอนคมเกียวรักเดียวใจเดียวไม่แลเลี้ยวใดยิงใดอีกเลยแม่คุณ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 เนื้ออุ่นสามเชยอย่างงอนอย่างงอนไปเลยไม่เคยรักใครดีว่าแม่คุณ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 เนื้ออุ่นสามเชยอย่างงอนอย่างงอนไปเลยและเคยรักใครดีกว่าเอ้า